เอารถอะไรมาส่งให้เสี่ยพ่อรูปหล่อ แล้วไอ้ฝากระโปรงหน้ามันเป็นอะไรเปิดไม่ออกนี่ ฮะ ตีลังกา เอาตีลังกามึงเอามาส่งอย่างบอกภาคมึงกับเอาขึ้นไปรถตีลังกาอีเลน อีเลนอ่ะแล้วสรุปเป็นไร ตัวล็อกเปิดไม่ได้โอ้บักคุ้ยเอ้ยจังสี่กายกูแล้วกูขี่เข้ามาในป่าในวัดนี่ทำไง ถ้าน้ำมันหมดเครื่องพังไอ้จังไรกูสิได้ออกจากป่า โอ้บอกบ่ได้หนังสือ โอ้ยคุ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยสร้างเอารถไม่กูรีวิวเอามาเบิ้ง NISSAN ALMERA รถไม่ได้ชนเด้อแต่กี่ถามมาแล้วแต่ว่าบ่ฮู้อะแต่ฝากระโปรงเปิดบ่ได้
ยังไง <laughs> ปลาปุ๊บเปิดไม่ได้
สมมติว่ากูขี่เข้ามาแล้วกูออกบ่ได้เอาหาน้ำมันหมดเฮ็ดจังไหนมันเปิดบ่ออก ตรงนั้นตัวสปริงหรือตัวล็อกมันเสียแต่ว่ารถไม่เคยชนนะเห็นบอกว่าตีลังกาอย่างเดียวไม่ได้ชนเอาผ่อนถูกๆดีกว่า
เออ
2,000 พี่น้อง
โอ้โหตลอดสัญญา
ให้ผ่อน ฟังก่อน <laughs> ให้ผ่อน 2,000 ผ่อนให้ก็มอเตอร์ไซค์พุ่นเด้ มอเตอร์ไซค์ยังผ่อนเกือบออกใหม่ป้ายแดงโอเค ออกใหม่ป้ายแดงครับเท่าไหร่ 3,000 กว่าเนาะ
อ่า
รถพี่เสมผ่อนจากพันนะไอ้เวฟ 125ไอ้
2,500มัน
2,500 อ๋ออันนี้ให้ผ่อนถูกก็ทางงวดมอเตอร์ไซค์พี่เสมาเลขไม้
<laughs>
80,000 โลชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันตัวนี้เป็น NISSAN ALMERA 1.2 E SportTech ปี 2016 กับค่างวด 2,000 บาทชุดแต่งสปอยเลอร์หลังชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนี่เซ็นเซอร์ 6 จุดปอดโคตรเท่เลยพี่น้องอเมร่ามีไอเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยเอาโปรฟรีดาวไปเลยเอาไปทำกินกับค่างวด 2,000 บาทโอเคไหม
โอเค
เอาไหม
เอา
เอาไหมล่ะ
<laughs>
นิสสันเอาไหมล่ะจบ0 บาทบัตรไปเดียวเสี่ยยะจัดให้อีกแล้วกับค่างวด 2,000 บาทปีแรกหลังจากนั้นผ่อน 5,000 บาทออกรถ0 บาทบัตรใบเดียวเรื่องเงินดาวไม่ต้องพูดเสี่ยยะจัดให้ถูกใจไหมครับวัยรุ่น
ถูกใจ
ถูกใจพิมพ์คำว่า
สุดครับเสี่ยยะ
พิมพ์อีกทีว่า
จวดครับเสี่ยยะ
ให้พี่น้องร่ำร่ำรวยๆถูกหวยเงินล้านถูกถูกทุกคนเด้อแชร์ไปเลยครับพี่น้องเสี่ยยะจัดให้แจ๋ว